เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยปืนกดต่ำ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ปืนกดต่ำ
โอ้ย
นั่นหนุ่มหลอกผม
นักการยิงปลาเน่าครับ นักการยิงปลาเน่านู่นนู่นนู่นดูดูนู่น
ตัวใหญ่เนี่ย เนี่ย
เออใส่ดีด้วย
สี่ห้าโลเนี่ย
ยิงยิงปลาเน่าเฉยเลย
รอครับ
หลอกให้ยิง
เป็นที่ผาย
หลอกยิงปลาเน่า
ตายแล้ว ว่าไม่สบายจมูกไม่ดีนะหึ่มเลย
เด้งขึ้นมาพอดีเลย
แห้งๆขึ้นมายังก็ป่านี้เนาะ
นะน้องออฟยิงโดนนะครับดูใช่ผักบุ้ง ไม่รู้จะขึ้นได้ไหม รอดูกัน ยิง อยู่ในป่าผักบุ้ง น้องออฟ เอาจนได้คนละแต้มแล้ว
เข้าจุดไหนนะ
แต้มที่สองครับ หน้ากลางหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
อ่ามานี่มานี่ มาถึงโดนเลยครับ
นี่มาถึงโดนเลยครับ ปลาเน่าอ่ะ
ปลาเน่าผมมันชอบปลาเน่า
ไม่วางปืนก่อน
สงสัยปลาสุดกลืนแล้ว
นี่ นี่ครับโปรโมทหน่อยครับช่างทักครับช่างทัก ลูกดอกหน้ากลางครับ
ดูเสื้อด้วยดูเสื้อ
ดูเสื้อก่อน นี่ครับ ประเดิมแล้วประเดิมแล้วมาทีหลังอ่ะ ประเดิมเลยอ่ะโอ้โห ช่างทักครับ
ดูแผลแผล
โอ้โหเข้าหัวแหละ
คม
หมานเกินดู สุดยอด ลูกดอกเลยครับ
ลูกดอกไส้หนึ่งครับผม
สุดยอดจอยหนึ่งหน้ากลางหวานเจี๊ยบ นี่ครับปืนช่างทักนะครับ สุดยอด